สวัสดีครับวันนี้ผมดีโออยู่กับเกม Headshot สงครามปืน เดือดครับวันนี้จะไป เล่น กัน บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมฟรีของสโตร์ครับ เป็นเกมออกใหม่ที่ค่อนข้างที่จะมันมากเลยครับ เป็นถ้าใครชอบแบบแนว
พวกคอบร้ากำลังทำข้อตกลงซื้อขายยุทโธปกรณ์ที่ท่าเรือ นักธุรกิจที่เขาติดต่อด้วยคือมิสเตอร์เจ เขาเป็นพ่อค้าอาวุธเถื่อนที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ผมกับเขามีความแค้นส่วนตัวต้องเคลียร์กัน
แล้วผมลืมบอกว่าเกมนี้เวลาผ่านไปหนึ่ง mission มันจะหนึ่งบทมันจะพูดโดยอัตโนมัติ
ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าแบล็คไพธอนหมายเลข3ของคอบราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการส่งมอบนี้
ระเบิดจำนวนมากถูกเก็บไว้ในเรือบรรทุกสินค้า เราต้องทำทุกวิถีทางไม่ให้มันระเบิด
ไปเริ่มเล่นด่านแรกกันเลยนะครับ จาก episode แรกของด่านที่2
นี่คือทหารจู่โจม ปืนกลหนักที่พวกเขาใช้สามารถทำลายที่กำบังได้อย่างง่ายดาย
นับหนึ่งศพเลย
มันคือปืนระเบิด
นับหนึ่งศพเลย
คือตัวระเบิดถ้ามันมีขึ้นระเบิดอย่างนั้นมันคือ
Killing spree
ระเบิดครับ
นับหนึ่งศพเลย Killing spree นับหนึ่งศพเลย นับหนึ่งศพเลย
มีเวลาเราเรียนมีพูดด้วยนะครับ ถ้ามันเยอะอย่างนี้ก็
นับหนึ่งศพเลย
ปาระเบิด ขึ้นว่าระเบิดครับ ผมจะปาระเบิดนะครับ
นับหนึ่งศพเลย Killing spree ไปต่อกันเลย
ผมขอแถมให้อีกด่านนึงนะ ใครสนใจเล่นเกมวีล่าก็ไปหาโหลดใน Google Play ได้นะครับ เอ้ย Store Play Store ครับ ผมแถมให้หนึ่งด่าน
นับหนึ่งศพเลย นับหนึ่งศ
เก็บไปหนึ่ง
จบไปแล้วอีกด่านหนึ่งครับ ขอบคุณที่มาติดตามชมครับ ขอบคุณทุกคน ถ้าใครมาดูแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ถ้าคุณชอบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ